สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดของขุมทรัพย์นะคะ เราจะไปทำอะไรกัน เดี๋ยวมาดูกันเลย ถือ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 เร็ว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  อ่ะ อย่าพึ่งนะอ่ะไปถือ อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อน อ่ะถือไปถือไปเร็วเร็วเร็ว อ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ฐานลูกขอให้สุขภาพ
ขอให้อะไร
เอ๊ะ
สุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆ
พี่เป่านะถ้าไม่เป่าอ่ะ
ปรารถนาสิ่งไรให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสาธุนี่ตบมือหน่อ
ถือมือก่อน โอ้ยคนนี้
ยตบมือหน่อ
เย้ตบ
ย
ตบมือด้วยดิ
หลับตาก่อน
อ่ะตบอ่ะ
ตบมือหน่
หลับตาหลับตา
หลับตาปิดมือ
อย
หลับตา
อ่ะหลับตา
เอาของขวัญมาให้
ลืมตาได้
เอาของขวัญมา
เย้ อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับก่อน
Tanya Idea
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดของขุมทรัพย์นะคะ เราจะไปทำอะไรกัน เดี๋ยวมาดูกันเลย โอ้โห ก่อนไปดูหนังเราต้องกินก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ โอ้โห ไอเดียก็กินเยอะมาก โอ้โห แต่คุณยายน่าเซ็งมากเลยอะ daddy กินละให้ไปกินละ พร้อมยังครับทุกคน ขุมทรัพย์พร้อมไหม
Are you ready?
เย้
Very good.
พร้อมไหมคะไอเดีย
I
เลส
Let's go.
หยีฟัน
อือหือ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ครับ
ใช้โปรของอะไรคะ
วันทูคอค่ะ
มีตามนี้เลยค่ะ ลูกค้าใช้เป็นคะแนนแรกหรือว่าใช้ดูหนัง
เอ๊ะวันนี้มันเกิดใครนะ
วันเกิดพี่ไอเดีย
มั่ว
ถือฝากถือหน่อยเดี๋ยวมีเค้ก
วันเกิดใครเนี่ย
ฝากถือหน่อย ฝากถือหน่อย
โอ้
วันเกิดน้องขุมทรัพย์
ยังเบา
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามากินกันที่ร้านหมูกระทะนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปดูหนังมาร้านอื่นปิดหมดแล้ว โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
ๆเอายังกระเป๋ายัง
โอเคไหมคะ เราจะเป่าเค้กกันเลยดีไหมคะ
เอาไหม
เอาทำเลยพี่เขาจะได้
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมครับ โอเค งั้นต้องหลับตาก่อนนะ
หลับตาก่อนแล้วเดี๋ยวเค้กมา
หลับตาก่อนนะ
เอาหลับนะ
หลับตา เอาไปกอด daddy ไว้ ไปแกะกอด daddy ไว้
ไปแอบไปกัน
หลับตา
ไปกอด daddy ไว้สิ ถือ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 เร็ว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  อ่ะ อย่าพึ่งนะ อ่ะไปถือ อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อน อ่ะถือไปถือไปเร็วเร็วเร็ว อ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you
Happy birthday ให้คุณตาเป่าเอง
อ่ะเดี๋ยวให้แม่ไปถือให้แม่ไปถือให้แม่ไปถือ
ไปถือดีๆ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฐานที่ลูก
อ่ะ Happy
Birthday
Birthday Happy Birthday
เอาเร็วๆ Happy birthday
เอาตอนจบเลย เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
Happy birthday
Happy birthday
เบาๆ
to you Happy birthday
Happy birthday
อธิษฐาน
อธิษฐานลูกขอให้สุขภาพ
ขอให้อะไร
เอ๊ะ
สุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆ
พี่เป่านะถ้าไม่เป่าอ่ะ
ปรารถนาสิ่งไรให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุนี่ตบมือหน่อ
คิดถึงด้วยกัน โอ้ยฉันลืม
ยตบมือ
เย้
เย้
หน่อย ตบมือด้วยดิ
หลับตาก่อน
อ่ะตบอ่ะ
มือหน่อ
หลับตาหลับตา
หลับตาตบมือ
ย
หลับตา
หลับตา
เอาของขวัญมาให้
ลืมตาได้
เอาของขวัญมา
เย้ อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับก่อน
อ้าวให้น้องแกะเองสิ
ให้น้องแกะเอง
มั่วจริงๆเลย
ว้าวรถอะไรอ่ะ
โอเค
รถอะไรอ่ะนั่นเนี่ย
โอ้ยโชว์หน่อยได้ไหม
ดีใจไหม
มาพี่แกะให้
คะ
ชอบไหม
มาพี่แกะให้
ให้น้องแกะเองสิลูก
ชอบไหมครับ
คุณตั๊บแกะไม่เป็นเหรอ
อืม
ชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบขอบคุณครับ
ขอบคุณป้าปิ้น
ไงว่าปิ้นทำไมแม่ทำไม่ได้ทำให้หน่อยดิปิ้นทำยังไงอ่ะ
ขอบขอบคุณครับคุณป้าก็สั่งไง
ขอบคุณครับมามี่กันเร็ว
รูปอะรูปภาพ
ดังๆ
ครับ
อ่ะ
เอ้ยของอะไรของใคร
ขอบคุณครับคุณป้าดังๆ
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe พี่เจด้วยนะคะ บ๊ายบาย